สี่ กุณฑทานวรรค หมวดว่าด้วยพระกุณฑธานะเป็นต้น หนึ่ง กุณฑธานะเถราประธาน ประวัติในอดีตชาติของพระกุณฑธานะเถระ พระกุณฑธานะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส มีใจยินดีได้บำรุงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด ทรงเป็นพระสยามภู เป็นบุคคลผู้เลิศ เสด็จหลีกเร้นอยู่เจ็ดวัน ข้าพเจ้ารู้เวลาที่พระองค์จะเสด็จออกจากสมาบัติ จึงได้ถือกล้วยหวีใหญ่เข้าไปถวาย แด่พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระมหามุนีพระนามว่าปทุมุตตระ พระผู้มีพระภาคผู้เป็นสัพพัญญูผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกเป็นมหามุนี เมื่อจะทำจิตของข้าพเจ้าให้เลื่อมใส จึงทรงรับแล้วเสวย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบด้วยนายเกวียนผู้ยอดเยี่ยม เสวยแล้วประทับนั่งบนอาสนะของพระองค์ ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า เหล่ายักษ์ที่ประชุมกันอยู่ที่ภูเขานี้ และคณะผู้ในป่าทั้งหมดจงฟังคำของเรา เราจะพยากรณ์ผู้ที่บำรุงพระพุทธเจ้าผู้เป็นดังพญาเนื้อชาติไกรสอน ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด ผู้นั้นจักเป็นเทวราชสิบเอ็ดชาติและจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิสามสิบสี่ชาติ ในกัปที่หนึ่งแสนนับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดมตามพระโคด ทรงสมภพในราชสกุลโอกากากราชจักอุบัติขึ้นในโลก ผู้นั้นจักด่าสมณะทั้งหลายผู้มีศีลผู้ไม่มีอาสวะ จักได้การขนานนามเพราะวิบากแห่งบาปกรรม เขาจักมีนามว่ากุณฑธานะ เป็นสาวกของพระศาสดาพระองค์นั้น เป็นธรรมทายาทเป็นโอรสที่ทำเนรมิต ข้าพเจ้าขวนขวายวิเวกอยู่เนืองๆมีปกติเข้าฌานยินดีในฌาน ให้พระศาสดาทรงพอพระทัยแล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ พระผู้มีพระภาคชินเจ้ามีเหล่าสาวกแวดล้อม มีหมู่ภิกษุค้อมล้อมประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุแล้ว ทรงให้ข้าพเจ้าจับสลาก ข้าพเจ้าห่มผ้าเฉวียงบ่า อภิวาทพระศาสดาผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก เมื่อภิกษุทั้งหลายกล่าวอยู่ได้จับสลากเป็นครั้งแรกต่อพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐ ด้วยกรรมนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทำหมื่นจักรวาลให้หวั่นไหว ประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุ ทรงตั้งข้าพเจ้าไว้ในตำแหน่งอันเลิศ ข้าพเจ้ามีความเพียรสำหรับนำพาธุระ เป็นความเพียรที่นำมาซึ่งธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะ ข้าพเจ้าทรงร่างกายซึ่งมีในภพสุดท้าย อยู่ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระกุณฑธานเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ กุณฑธานเถราประธานที่หนึ่งจบ